เริ่มต้นการบรรยายอย่างไรถึงจะทำให้ผู้ฟังนั้นมีความสนใจแล้วก็ติดตามการพูดของเรา น้องๆ คะ คลิปที่แล้วพี่ได้บอกถึงการวางโครงเรื่องนะคะว่า 5% เป็นช่วงของการเริ่มต้น อีก 90% เป็นเนื้อหา และอีก 5% ที่เหลือเป็นการสรุปจบ การเริ่มต้นที่ดีนั้นจะดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้มากมายทีเดียวนะคะ เพราะหลายคน เริ่มพูดเนี่ยนะคะ แล้วดูน่าเบื่อ ดูไม่น่าติดตาม คนก็ ไม่อยากจะฟังแล้วนะคะ พี่อยากจะบอกว่าสิ่งที่หลายคนชอบเริ่มต้นกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ถูกต้องนะคะยกตัวอย่างเช่น เริ่มต้นว่าสวัสดีค่ะวันนี้ดิฉันจะมาบรรยายเรื่องนี้นี้อย่างเงี้ยไม่น่าสนใจเลยนะคะ หรือบางคนเริ่มต้นด้วยการขอโทษนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาบรรยายเรื่องนี้ แต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีได้รับมอบหมายกระทันหันทีเดียวจากท่านผู้ในการ ก็มีเวลาเตรียมตัวน้อย ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ เท่าที่เตรียมตัวมา อย่างนี้ก็ไม่น่าสนใจนะคะ เป็นการบอกจุดอ่อนแล้วก็ผู้ฟังก็ไม่ได้อยากฟังตรงนี้เลยนะคะทำให้เขาไม่อยากติดตาม หรือบางคนก็อวดตัวนะคะ อวดตัวว่าตัวเองเนี้ยเก่งหรือว่า มีเหตุผลอะไรบ้างที่เขาเชิญมา เพราะว่าประสบความสำเร็จอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่อยากฟังนะคะ หรือบางคนก็จะมาเสียเวลาพูดว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมาในการบรรยายในครั้งนี้ไม่ต้องเลยนะคะ ไม่ต้องเลย หรือบางคนก็บอกว่าเมื่อได้รับเชิญมาดิฉันก็คิดตั้งนานนะคะว่าจะพูดเรื่องอะไรดี อะไรนี้ก็ไม่ต้องนะคะ เสียเวลาแล้วคนฟังก็ไม่อยากฟัง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเราควรจะเริ่มต้นอย่างไรให้คนสนใจนะคะ ซึ่งมีเทคนิคทั้งหมด 10 เทคนิคด้วยกัน ซึ่งบางส่วนนะคะก็นำมาจากการแนะนำของ Toastmaster เทคนิคแรกนะคะเป็นเทคนิคที่คิดว่าง่ายทีเดียวนะคะ คือการใช้คำถามนะคะ การใช้คำถามนั้นอาจจะใช้คำถามง่ายๆที่คนฟังสามารถตอบหรือว่ายกมือนะคะ ซึ่งจะสร้างการมีส่วนร่วมได้มากทีเดียวนะคะ เช่น ท่านผู้ฟังคะ ท่านใดเคยไปเป็นวิทยากรบ้างไหมคะ ยกมือค่ะนะคะ เขาก็จะยกมือ แล้วท่านรู้สึกตื่นเต้นไหมคะนะก็คือเมื่อคนยกมือแล้วนะคะก็เป็นการสร้างการมีส่วนร่วม คนก็ สนใจนะคะหรือจะเป็นคำถามที่เป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบแต่เป็นคำถามที่ให้ทุกคนสงสัยหรือตระหนักหรือฉุกคิดขึ้นมานะคะก็ลองไปคิดดูนะคะถัดไปนะคะคือเทคนิคที่2ก็ให้กล่าวนะคะเป็นการกล่าวข้อความหรือสถิติ หรือสิ่งใดๆที่เป็นการกล่าวแล้วทำให้คนรู้สึกสนใจตื่นเต้นตกใจนะคะอย่างเช่นสถิตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น ท่านทราบหรือไม่ว่า ปัจจุบันรัฐบาลจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวาน ในปีปีหนึ่งนั้น ประมาณ1/4ของค่าใช้จ่ายในการรักษาทั้งหมด นะคนก็อุ๊ยจริงเหรอนะคะนี่ก็คือเทคนิคที่2นะคะเทคนิคที่3อาจจะใช้ภาพนะคะใช้ภาพฉายภาพขึ้นมา แล้วก็ให้คนตกใจให้คนสนใจนะคะเช่นฉายภาพของศพทารกที่กองสูงเป็นภูเขาเลยนะคะนี่คือ ศพของทารกที่แม่วัยใสมาทำแท้ง ท่านคะ ท่านคิดว่าประเด็นเรื่องนี้เราควรจัดการอย่างไรนะคะคือใช้ภาพให้คนตื่นเต้นตกใจสงสัยขึ้นมานะคะ เทคนิคที่4คือเล่าเรื่องหรือประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เช่น เมื่อ 20 ปีที่แล้วดิฉัน ได้รับมอบหมายให้ไปพูดนะคะหัวข้อหนึ่ง ดิฉันก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีทุกอย่างแต่เมื่อขึ้นไปบนเวทีท่านคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมไว้มันลืมไปหมดเลยค่ะ สับสนไม่รู้จะเริ่มอย่างไรนะคะตื่นเต้นหัวใจเต้นตึกตึกตึกแล้วพูดไม่ออกเลยนะคะนี่คือการเล่าถึงประสบการณ์ของตัวเองนะคะ เทคนิคที่5คือ อ้างถึงโอกาสที่เขาเชิญมาพูดนะคะเช่นเขาอาจจะเชิญมาพูดในโอกาสฉลอง100 ปีขององค์กรนะคะหรือครบรอบ50 ปีของหน่วยงานเป็นต้นนะคะเราก็อ้างถึงสถานการณ์หรือ การเฉลิมฉลองนั้นนะคะหรือ เหตุการณ์เทคนิคที่6นะคะอาจจะใช้เทคนิคที่6คือเล่าถึงสถานการณ์ปัจจุบันการเป็นการพาดหัวข่าวเรื่องที่เป็นเรื่องที่คนสนใจในปัจจุบันนะคะเช่น สถานการณ์ของ ความรุนแรงในโรงเรียน ที่ครูทำร้ายเด็กนะคะก็อาจจะพูดขึ้นมาหรือเรื่องสถานการณ์การ เขาเรียกว่าการทำร้ายสตรีนะคะหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่อันนี้ก็ต้องระวังอย่าไปอิงถึงเรื่องการเมืองนะคะเพราะว่าก็อาจจะมีปัญหาสำหรับคนที่ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะคะนี่ก็เป็นเทคนิคที่6นะคะที่กล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบัน หรือ เทคนิคที่7นะคะใช้อ้างคำพูดของ คนดังคนมีชื่อเสียงนะคะคนที่ได้รับการยกย่อง เช่น พลตรีหลวงวิจิตรวาตการกล่าวว่า หากท่านไม่อาจยืนพูดต่อหน้าฝูงชน ท่านอย่าปรารถนาเป็นผู้นำนะคะคืออ้างคำพูดของคนดังๆมานะคะหรือ เทคนิคที่8นะคะอาจจะใช้ storytelling นะคะ storytelling เช่นใน Toastmaster เขาก็ยกตัวอย่างซึ่งพี่คิดว่าก็ดีนะคะคือจอห์น เอฟ. เคนเนดีก่อนที่จะมีการเลือกตั้งนะคะเขาก็นั่งแท็กซี่ไปและเมื่อถึงจุดหมายนะคะเขาก็เตรียมที่จะหยิบทิปให้ แล้วก็จะบอกว่าให้เลือกเดโมแครตนะ แต่เขาก็นึกถึงคำพูดของพ่อเขาได้เขาก็เลยเปลี่ยนใจไม่ให้ทิปและก็บอกว่า พอไม่ให้ทิปนะคะแล้วก็บอกว่าอย่าลืมนะอย่าลืมไปเลือกพรรครีพับลิกันนะนี้เป็นต้นนะคะก็คือมี storytelling คนก็ ขำคนก็เข้าใจนะคะ หรือเทคนิคที่ 9 ใช้การเปรียบเทียบอุปมาอุปไมยนะคะเช่นเห็นผู้หญิงนะคะใส่แหวนนะคะนิ้วกลาง ของมือซ้าย ก็สงสัยว่าทำไมใส่ตรงนั้นใส่ผิดหรือเปล่าผู้หญิงบอกว่า ฉันต้องใส่ใจใส่เองแหละเพราะว่าฉันน่ะไม่ได้ที่ใส่ผิดนิ้วก็เพราะว่าฉันแต่งงานกับคนผิดคนนะคะซึ่งเป็นการอุปมาอุปไมยนะคะ เทคนิคที่10คือเล่าเรื่องขำขัน ซึ่งอันนี้ขอให้มั่นใจว่าเราเล่าแล้วเราขำจริงๆนะคะเพราะว่าบางทีเล่าแล้วก็ไม่ขำหรือเรื่องนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะพูดนะนี่คือ10เทคนิคที่อยากจะบอกน้องๆว่าสามารถนะคะเลือกหยิบเทคนิคที่เราชอบที่เราถนัดไปใช้ในการเริ่มต้นเพราะการเริ่มต้นพูด เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้คนติดตามแล้วก็สนใจประทับใจในการพูดของเราไปโดยตลอดนะคะ พบกับคลิปหน้าในการเตรียมตัวครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ